อ่าครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาต่อกับ อ่า Minibike ไฟฟ้าครับ นี่
Okay.
ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาตีแผ่นเหล็กครับ แปะข้างๆกันครับ ให้ให้เป็นทรงรถ Moto ครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับ อ่านี่ อันนี้เราก็จะมาทำต่อที่ตะกร้าครับ ตะกร้าหน้า อ่านี่ครับ ดัดเหล็กมาแล้ว รูปร่างมันก็จะประมาณนี้ นี่มันจะอยู่เท่าโครงเลยครับ อ่า ประมาณนี้ นี่เนี่ย ประมาณนี้เนี่ย ตรงเป๋ ตรงเป๋
ลูกเดียวนั่นแหละ
อืม เป็นการดัดเหล็กที่อลังการมากครับ รถไฟฟ้าคันนี้ ก็อลังการสุดๆไปเลย อ่า นี่ครับ ตะกร้าน้อยครับ ตะกร้าน้อยของเรา นี่ชั้นน่ะ
ใช่
เฮ้ย นี่ครับ อลังการสุดๆ ประมาณนี้ครับ ตะกร้า ตะกร้าหน้า เดี๋ยวมีตะกร้าหน้า ตะกร้าหลังด้วยครับอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตะกร้าหน้าชั้นแรกครับ เดี๋ยวจะมีเทิร์นขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง อย่างเงี้ย นี่แล้วก็ข้างหลังนี่ครับ ข้างหลังก็นี่ครับต่อมาแล้ว เดี๋ยวก็จะมีอีกชั้นเหมือนกัน เหมือนเหมือนข้างหน้าเลย อ่า นี่ครับ ตอนนี้เราก็ไล่เชื่อมหมดแล้วครับ แล้วก็ตะกร้าหน้าครับ ตะกร้าหน้า ตะกร้าหลัง นี่ประมาณนี้ครับ ใส่ของได้ด้วยครับ แบบเข้ามาเป็นเป็นช่องๆเนี้ย อันนี้เราทำใหม่เป็นตะแกรงเลย มันจะได้ใส่ของได้ด้วยครับ นี่ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะมาทำฝาปิดข้างแล้วครับ อ่า จะเป็นทรงโมโตแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกัน วัดก่อน อ่า นี่เราก็วัดก่อน นี่ แบบครับ อ่า ประมาณนี้ครับ
Okay.
ทำไปดูไปครับ อ่า นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะใช้แผ่นเหล็กเนี้ยมาเป็น เป็นกรอบข้างรถครับ body เรียกว่า body ดีกว่า อ่า frame เรียกว่า frame อืม สวยงามสวยงาม ว้าว ปั๊บ <coughs> อ่ะนี่ครับประทับรถดู อือหือ อ่า คันใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อ่าครับก็เดี๋ยวพับส่วนนี้ครับนี่พับส่วนนี้เข้าไปข้างในอีกทีหนึ่งพับหลบอ่า แต่ก็ทรงประมาณนี้ครับ โอเค
พับกันเลย
พับกันเลยครับผม อ่านี่ครับเดี๋ยวเราจะพับเลยครับอ่าที่พับของเรามีอยู่มันหน้ามันแคบเราก็เลย นี่ครับ modify เอา อ่านี่ครับคลิปการพับเล็กๆน้อยๆกันครับ ต้นเราฝั่งนี้ ดูใกล้ๆดูใกล้ๆนี่ นี่ที่เราขีดเส้นไว้ <coughs> ให้อยู่กลางๆดีกว่าไหม เถิบมันหน่อย อ่ามันจะได้ balance อืม อ่ะแล้วเดี๋ยวครีมล็อกมันหนีบนี่อีกอันหนึ่ง อะไรยัง เดี๋ยวครีมล็อกมันหนีบหัวหนีบท้ายคนละอัน อืม เนี่ยเรามีไอ้คีย์บล็อกใช้ไม่ใช้เยอะเนี่ย
มีตัวเดียว แต่บังคับยังไง
ดันเลย เอามือดันเลยไม่เยอะใช่
อ้าว ไม่แน่นนะ
ฮะ
ต้องหนีบให้มันแน่นหมดเลยนะ
กล้ามปูอ่ะ
ถ้าทอด เลิกง่ายถึงนะ
อืม
ไอ้ฝั่งถ้าอยู่ฝั่งนี้ ไม่ถูกแล้วครับ
ไม่ไม่ไม่คมไม่ไม่ไม่เหลี่ยมมากด้วย เป็นสั่งคมพอดี เอาละ ไม่เหลี่ยมมากด้วย สวยงาม เอานะ อ่า นี่ครับ แหมไม่เหลี่ยมมากด้วยสวยงาม
ปากของท่าที่รถ อืม ล้อหลบสอง
อืมเราต้องเว้านี่ เดี๋ยววัดหน้าหลังให้เท่ากันก่อนไหมว่ามันโผล่เท่าไหร่อ่ะปากกาขีดแล้วเดี๋ยวค่อยเว้าถูก
ไม่ขยับแล้วไม่เชื่อ โอ้โห
เนี่ย
มองไม่เห็นเลย
เนี่ยที่ขีด นี่ก็เดี๋ยวเราก็จะเว้านี่ครับ เว้าตามรูปเลย อ่า เว้าทำไมครับเว้าหลบเหล็กอันนี้ครับแล้วเราก็จะสอดเหล็กเข้าไปข้างใน
ดูนิ้ววิเศษ
เนี่ยวาดเป็นวาดเป็นเส้นแค่นิ้วก็
วาดเอาก็ได้
นิ้วทำได้ทุกอย่าง ทำให้คนลอยได้
ระยะห้าเมตรเพิ่นว่าฉันยิงบ่พลาด อะไรอ้นโอ้โหเลิกเรียนแล้ว
เท่ากันไหม ต้องถ่ายข้างหลังถึงจะเห็น ยังไงก็คม ลึกหน่อย มันเป็น มันเป็น step ครับ โดนความร้อนแล้วต้องปล่อยต้องทิ้งร้อน โอ้โห
โอ้ย
ของมันเลย
เข้าล็อกพอดี
อืม จริงๆยิงนี่ก็ได้ครับ เดี๋ยวปล่อยอ่ะ
นี่เนาะ นี่สามตัว
อืม ใช่
โอ้โห นี่เราวางแผนกันไว้ใช่ไหมเนี่ย
พอดีเลย อืม
อืมนี่แหละได้มึงละ
อ่าครับ ตอนนี้ก็เราก็ได้ทำมาใกล้แล้วครับ ใกล้จะ ได้วิ่งเต็มที่แล้ว ก็เหลืออีกไม่มากนะครับ ก็เดี๋ยวตี ตีกรอบนี้ชั้นนี้ชั้นนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ ก็จะได้รื้อทำสีแล้ว ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะจบไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวกันมาต่อกัน อี พี หน้า ก็ อี พี หน้าก็น่าจะได้เสร็จทำสีเรียบร้อยครับ แล้วเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ทันคลิปใหม่ๆเดี๋ยวเจอกันตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ